นี่ก็เป็น Single Board Computer อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผม จะมา นำเสนอให้คุณผู้ชมดูนะครับ ก็ เราก็แวะห่างจาก Raspberry Pi มาสักหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับ แวะมาดู Orange Pi กันบ้างนะครับ เจ้าตัวหลาย ๆ EP ก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Raspberry Pi นะครับ แต่เจ้าตัวนี้คือ Orange Pi นะครับ เป็นพายส้มนะครับ Orange Pi ตัวนี้ก็จะเป็น Open Source อีกตัวหนึ่งนะครับ Open Source Hardware SBC นะครับ เป็น Open Source SBC อีกตัวหนึ่งที่ผม ค่อนข้างชอบนะครับ ชอบ เพราะว่า มันมีคุณสมบัติหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยบอร์ดแค่เล็กๆเองนะครับคุณผู้ชม เล็กแค่นี้เองนะครับ เล็กกว่า Raspberry Pi Zero เล็กกว่า Raspberry Pi 3 พอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมลองเอาขนาดมาเทียบกันให้ดูนะครับ นี่นะครับ เทียบขนาดกันกับ Raspberry Pi 3 นะครับ ความกว้างเนี่ยก็น่าจะ เกือบๆเท่าๆกันนะครับ แต่ก็จะใหญ่กว้างกว่า Raspberry Pi 3 อยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ความยาวเนี่ยเท่านี้เองนะครับ นี่แค่นี้ ประมาณนี้ ขนาดประมาณสัก 60% 70% ของ Raspberry Pi 3 นะครับ ในส่วนของความยาวนะครับ ก็จะประมาณนี้ ส่วน pin ตรงนี้เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันกับ Raspberry Pi เลยนะครับ ใช้ได้เหมือนกันเลย เหมือนกันกับ pin ด้านล่างตรงนี้นะครับ pin ด้านล่างฝั่งนี้ นี่เหมือนกันกับตรงนี้นะครับ แต่ส่วนที่เกินมาเนี่ยเขาก็จะเอามาไว้อีกฝั่งหนึ่งแทนนะครับ มันก็จะประมาณนี้ อันนี้เนี่ยมันกินไฟน้อยมากเลยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตรงเนี้ย กินไฟแค่ 2 วัตต์เองครับคุณผู้ชม เพราะว่าอันนี้ผม เปิดแล้วนะครับ แล้วก็ พัดลมเนี่ยผมติดเข้ามาเพิ่มเองนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้มีสายระยงระยางแบบนี้หรอก แต่ว่าอันนี้ผมเอาพัดลมมา ติดเพิ่มเข้าไปนะครับ ใส่กับตัวชิปเซตตัวนั้นเพื่อให้มันระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ สายตรงนี้ก็เป็น antenna นะครับ เราจะถอดก็ได้ในกรณีที่เราจะใช้พวก RJ45 ตรงนี้นะครับ สายแลนนั่นเอง หรือว่า ถ้าใช้ wireless เนี่ยเราก็ ต่อ antenna เพิ่มแบบนี้นะครับ มันก็จะ boost ตัว สัญญาณได้ค่อนข้างดีนะครับ เนี่ยต่อ antenna เพิ่มนะครับ มี USB ให้ 1 ช่องนะครับ เป็น USB 2 ธรรมดานะครับตรงนี้ ส่วน HDMI เนี่ยเป็น Micro HDMI นะครับ เป็น HDMI เล็กๆ ที่ต่อสายออกไป เดี๋ยวผมจะเปิดจอให้ดูนะครับ อันนี้ก็เป็น Type C แต่ว่า Type C ตรงนี้เป็นต่อได้แค่ power อย่างเดียวนะครับ ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้นะครับ แค่ power อย่างเดียว ฝั่งนี้ก็จะเป็น GPIO ปกติเหมือน Raspberry Pi นะครับ เหมือนกันเลย ตัวนี้มีชิปของwireless LAN ตัวนี้อยู่นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าของยี่ห้ออะไร เดี๋ยวเราลองไปดูสเปคมันคร่าวๆนะครับ มันมีความน่าสนใจมากเลยเจ้าตัว Orange Pi ตัวนี้นะครับ เทียบกับRaspberry Pi นะครับ ชิปเซตที่เขาใช้เนี่ย ผมบอกชื่อแบรนด์ชื่อรุ่นไปหรือยัง ตัวนี้คือ OrangePi Zero 2 นะครับ ขนาด1 GB 1 GB เนี่ยคือ RAM นะครับ RAM 1 GB ตัวนี้ RAM 1 GB อันนี้ก็ด้านหลังเนี่ยฝั่งนี้ก็จะมี storage นะครับ ที่เอาไว้ใส่ SD card ที่เราลงตัว operating system นะครับ เราจะลง Linux ก็ได้เป็น Windows ก็ได้ หรือว่าจะเป็น Android ก็ได้เหมือนกันนะครับ หรือว่า จะลง แต่คิดว่าน่าจะลง Raspberry Pi OS ไม่ได้นะครับ แต่ก็ใช้ Debian ได้นะครับ Debian มันก็เป็น Debian เหมือนกัน โอเคมา เดี๋ยวเรามาดู ที่คุณผู้ชมเห็นหน้าจอตรงนี้เนี่ย คือ หน้าจอ GUI ที่รันอยู่ในเจ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยมันน่าทึ่งมากเลยนะครับคุณผู้ชม มันคือคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับเนี่ย อันนี้ผมก็ใช้ wallpaper ตัวนี้นะครับ ก็สวยดี เนี่ยมันคือคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับ มันเหมือน Raspberry Pi นั่นแหละครับคุณผู้ชม แต่ว่าตัว operating system เนี่ยมันก็จะคนละตัวกันนะครับ ไม่ใช่ Raspberry Pi OS นะครับ แต่ว่ามันก็ based on Debian เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู เนี่ยลองมาดูเต็มๆนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้เดี๋ยว อันนี้คือสเปคข้างในมันสักเล็กน้อยนะครับ มันจะมี 4 core เหมือนกัน เพราะว่าตัวชิปเซตของมันเนี่ย มันเป็น A53 นะครับ เป็น Cortex A53 เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ก็ได้ นี่นะครับ นี่แบบนี้ อุ้ย เมาส์นะครับ อันนี้เป็นปัญหาเรื่องเมาส์ แล้วก็มันกระโดดข้ามหน้าจอนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูสเปคของ Orange Pi ตัวนี้สักเล็กน้อยนะครับ ที่เราเปิดอยู่ตรงนี้เนี่ย มันคือ เนี่ยนะครับ มันคือมาจากตรงนี้เลยนะครับ มันคือคอมพิวเตอร์ที่เนี่ยต่อสาย HDMI ออกมาตรงนี้นะครับ เนี่ยสาย HDMI เส้นนี้เนี่ย แล้วก็เข้าสู่จอนี้ให้คุณผู้ชมเห็นนะครับ มันคือมาจากตรงนี้นะครับ ส่วนเมาส์ที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็ต่อจากเนี่ย dongle ตัวนี้นั่นเองที่เป็นเมาส์แบบไร้สายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคมันสักนิดนึง มันน่าสนใจมากเลยนะครับตัวนี้เนี่ย กินไฟแค่ 2 วัตต์เอง กินไฟน้อยมากๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปรัน พวกระบบ Home Assistant หรือว่าเอาไปทำพวก รันพวก Ad Block ต่างๆ Pi ลง Pi-hole นะครับ หรือว่าลงอะไรต่างๆเนี่ย ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ใช้งาน Docker ได้ เพราะมันเป็น Ubuntu ครับคุณผู้ชม มันเป็น Debian นะครับ ไม่ใช่ Ubuntu มันเป็น Debian นะครับ แล้วก็ทำอะไรได้เยอะแยะมาก นี่เดี๋ยวเรามาดูสเปคมัน ว้าว เป็น Gigabit Ethernet Port เลยนะครับ เนี่ยเป็น Gigabit LAN นะครับ ตัวนี้เนี่ยไม่ธรรมดานะเนี่ย เนี่ยเป็น Gigabit LAN นะครับ OS เนี่ยเราจะลง OS อะไรก็ได้นะครับ มี USB 2.0 มาให้อันนึงนะครับ ต่อ hub ได้ มี FT card slot อยู่ด้านหลังนะครับ Power เนี่ยก็ต่อผ่าน USB Type C นะครับ มี HDMI output ที่เราต่อแล้วก็เอาจอเอาภาพออกมาให้คุณผู้ชมเห็นในตอนนี้นั่นเองนะครับ มี Wi-Fi ในตัวนี่ตัวนี้ แล้วก็ Bluetooth ในตัวด้วยนะครับ Bluetooth 5.0 นะครับ ถือว่าสเปคครบเครื่องมาก ครบเครื่องจริงๆ เดี๋ยวลองมาดูความจี๊ดของมันกันนะครับ เนี่ย CPU เป็นของ Allwinner นะครับ H616 ซึ่งมันก็คือ Cortex A53 นั่นเองนะครับ เนี่ยตัวเนี้ยที่อยู่ข้างล่างพัดลมตัวนี้นะครับ มันคือ Cortex A53 Cortex A53 เนี่ยก็เท่ากับตัว NVIDIA Jetson Nano ที่ผมใช้เลยนะครับ เนี่ยอันเดียวกันเลยนะครับ เนี่ยเป็นชิปเซตตัวเดียวกัน นี่กับเจ้าตัวนี้เนี่ย NVIDIA ของ NVIDIA Jetson Nano ตัวนี้นะครับ4 GB ตัวนี้ ก็เป็นชิปเซตเป็น CPU ตัวเดียวกันนะครับ Cortex A53 นี่ตัวนี้เลย เนี่ยที่เรารันอยู่เนี่ยเว็บเบราว์เซอร์ที่เราเปิดอยู่เนี่ยคือมันก็อยู่ในเครื่องในเจ้านี่นะครับคุณผู้ชม เนี่ยที่เราเปิดอยู่เนี่ย GPU ที่อยู่ข้างในก็นี่นะครับ G31 Mali G31 นะครับ มีวิดีโอ encode วิดีโอ decoding ต่างๆ ครบเลยนะครับ H265 ว้าว มี H264 มี AVS2 VP9 นะครับ ว้าว เนี่ย มีอันนี้ decoder นะครับ 4K 60 fps เลยนะครับ ว้าว มี decoder ในตัวนะครับคุณผู้ชม ถ้าจะเอาไปใช้งานทางด้านมัลติมีเดียอะไรต่างๆ เนี่ย ถือว่าแจ่มเลยนะครับ เอาไปทำมัลติมีเดียก็ดีนะครับ เอาไปทำ Android Box ก็ได้ จะเอาไปทำ Home Theater เล็กๆ เป็นกล่องทีวี กล่องอะไรแบบนี้ก็ดีนะครับ หรือจะเอามาทำเป็น Home Server ตัวเล็กๆ ก็ดีนะครับ เอาไปทำโปรเจกต์ต่างๆ ได้เยอะแยะมากมายนะครับตัวนี้ ส่วน encoding เนี่ยก็มี H264 นะครับ อันนี้เป็น encoder นะครับ 4K 25 นะครับ encode เนี่ยอาจจะไม่ไวมากนะครับ แต่เขาก็จะเน้นไปทาง decode ซะมากกว่าเนาะ เพราะว่าเราคงไม่ค่อยมา encode ในนี้สักเท่าไหร่นะครับ Memory ในนี้อันนี้คือตัว1 GB นะครับ แชร์ร่วมกันกับ GPU นี่เราใช้นี่ตัว1 GB DDR3 นะครับ ว้าว เจ๋ง เจ๋งสุดๆ มี Gigabit LAN นะครับ Onboard Network เนี่ย Wi-Fi กับ Bluetooth เนี่ยใช้ชิปตัวนี้นะครับ AW 859A เนี่ย 859 ตัวนี้นะครับ Support AC เลยนะครับคุณผู้ชม AC Bluetooth 5.0 เนี่ย สเปคมันสุดยอดมาก ดูจากตรงนี้เนี่ย เราเอาไปทำพวก เขาเรียกว่าอะไรล่ะ พวก Android Box แบบนี้นะครับ เอาไปต่อกับทีวี เอาไปทำพวกมัลติมีเดีย เครื่องเล่นมัลติมีเดียต่างๆ ได้ดีมากๆเลยนะครับ Power Source USB 2.0 เนี่ย กินไฟแค่ 2 วัตต์เองนะครับคุณผู้ชมเนี่ยผมเช็คให้ดูเลยเนี่ย แค่ 1 วัตต์กว่าๆเอง กินไฟน้อยเกิน เหมาะมากที่จะเอาไปรันพวก service พวกเซิร์ฟเวอร์ของเรานะครับ กินไฟน้อยกว่า Raspberry Pi อีก โอ้โห น่าทึ่งจริงๆ แล้วก็ มี IR receiver ด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะต้องต่อ pin เพิ่มเติมนะครับ ต่อ pin มันจะมี hat เสียบเข้าไปนะครับ ถึงจะใช้ IR receiver ได้ก็ใช้งานกับรีโมทนั่นเองนะครับ Support OS เนี่ยได้ทั้ง Android 10 ขึ้นไปนะครับ มี Ubuntu Debian นะครับ ลง Ubuntu ในนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชม Ubuntu ในนี้นะครับ อย่างเจ๋ง เจ๋งมากนะครับ เจ๋งมาก แล้วก็ลง Ubuntu สำหรับ ชิปเซตแบบ ARM นะครับ อันนี้มันเป็น ARM นะครับ A53 เนี่ย มันเป็น ARM เวอร์ชัน8 นะครับ ก็ลง Ubuntu ได้ อย่างเจ๋งครับคุณผู้ชมเนี่ยสเปคก็ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ แล้วก็ อันนี้คือตำแหน่งต่างๆของมันนะครับ อย่างเจ๋ง เจ๋งมาก เนี่ย แล้วก็มาใช้งานได้ร่วมกับ Raspberry Pi เลยนะครับ เราใช้ Raspberry Pi ทำอะไรได้ เจ้า Orange Pi มันก็ทำได้ทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ดูผมเปิดเว็บเบราว์เซอร์ในนี้เลยนะครับเนี่ย เปิดเว็บเบราว์เซอร์ในนี้เลย อันนี้ผมลง Ubuntu ตัวหนึ่งไปนะครับ แต่ว่า ตัว Desktop Environment ของมันเนี่ย มันใช้ XFCE นะครับ เพราะว่าผมก็อยากจะประหยัดแรมก็เลยใช้ตัว XFCE ตัวนี้ แล้วก็ดัดแปลงมันเล็กน้อยนะครับ ให้มันดูclean ๆแบบนี้ เนี่ยนะครับ เจ๋ง จริงๆ จะใช้งานเป็นเครื่องเดสก์ท็อปก็ได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับ มันก็ไม่ได้เหมาะที่จะเอาไปใช้งานในลักษณะนั้น จะ dev ในนี้ก็ได้นะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละครับคุณผู้ชม มันเหมาะที่จะเอาไว้รันเป็น ปกติของมันมากกว่าที่จะเอามาใช้งานแบบเดสก์ท็อปนะครับ เนี่ย เดี๋ยวเราดู อันนี้ผมต่อคีย์บอร์ดนะครับ ตรงนี้ เนี่ยดูเวลาที่มันทำงานนะครับ อันนี้แรมกินไปครึ่งหนึ่งประมาณนี้ เกินครึ่งอยู่นะครับ แล้วก็ อันนี้ CPU ของมันนะครับ มีอยู่ทั้งหมด 4 core Swap Memory เราก็เซตไปสักครึ่งกิกะไบต์นะครับ อยู่ที่ SD card ตัวนี้ อันนี้ก็เป็น SBC อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ผมว่า เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่ไม่อยากจะใช้ Raspberry Pi นะครับ เพราะว่า จริงๆ Raspberry Pi เนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะครับ ก็ดีอยู่แล้ว แต่ว่า คนที่อยากจะมองตัวเลือกอื่นที่อาจจะคุ้มค่ากว่า หรือว่าดีไซน์ที่แตกต่างออกไปนะครับ หรือ อาจจะลองอะไรใหม่ๆนะครับเนี่ยลองไปเล่น Banana Pi ก็ได้นะครับ หรือว่า Orange Pi ก็สนุกดีนะครับ มันก็จะมีโมเดลอื่นๆ ให้เราได้เลือก นำมาประยุกต์ใช้งานมาทำโปรเจกต์มาทำโครงการของเราได้เยอะแยะนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเจ้าตัวนี้ที่ผมค่อนข้างชอบนะครับเนี่ยแล้วก็ติดพัดลมระบายความร้อนให้มันเข้าไปแบบนี้นะครับ ดีครับดี ถือว่าดีมากแล้วก็กินไฟน้อยมากเลยนะครับ แล้วก็จริงๆมันก็ต่อจอได้แบบนี้จอของ Raspberry Pi นะครับ จริงๆมันก็ต่อได้อยู่แต่ว่าเราอาจจะต้องลง driver นิดหน่อย ซึ่งก็ไม่ยากนะครับ ก็เหมือนวิธีการที่เราลงกับใน Raspberry Pi นั่นแหละครับคุณผู้ชม นี่จอตรงนี้นะครับ ในตัวได้เลย ก็สะดวกดีนะครับ มันมี hat ให้เลือกใช้เยอะนะครับ มันเหมือนกับ Raspberry Pi เลย ก็ top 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 เข้าไป แล้วก็ดีไซน์กล่องให้เป็นกล่อง เหมือนเป็นกล่อง Android Box เล็กๆ เป็น Home Server เล็กๆ ก็ดีนะครับคุณผู้ชม ดีมากๆเลย ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผม หยิบมาแล้วหยิบมาจับแล้วมีความสุขนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็ถอดได้นะครับ เดี๋ยวเราลองดู antenna ตรงนี้ประกอบดู ตรงมุมบนตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ ถ้าผมถอดปุ๊บเนี่ยสัญญาณจากที่ขีดเต็มๆปุ๊บมันก็จะ เดี๋ยวมันจะ drop ลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวรอดูนั่นไงครับ drop ลงมาแล้ว อันนี้เป็น antenna นะครับ ผมไม่แน่ใจว่ากี่เดซิเบลตัวนี้ น่าจะ 6 นะครับ ไม่ 6 ก็ 4 ก็ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สำหรับการ preview คร่าวๆ ไม่เชิงว่า preview เป็นการรีวิวแล้วกันนะครับรีวิวเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถูกใช้งานมา หลายปีแล้วนะครับ หลายปี ใช้งานในหลาย ๆ รูปแบบนะครับ ผมว่าตัวนี้เหมาะมากที่จะเอามาทำ เป็น Home Server หรือว่าเป็น gateway ของตัวระบบของเรานะครับ เอามาทำเป็น gateway ต่างๆ เพราะว่า โดยความคิดส่วนตัวผมเนี่ยแค่ลง Docker ได้ แค่มันใช้งาน Docker ได้เนี่ยผม happy มากแล้วนะครับ happy แล้ว happy สุดๆเลยนะครับ ขอแค่ใช้งาน Docker ได้ นอกนั้นเนี่ยก็ อยู่ที่จินตนาการของเราแล้วว่าเราจะเอาไปทำอะไรนะครับ เพราะว่ามันลง Docker ได้ เป็น Docker แบบ ใช้กับ ARM เวอร์ชัน8 นะครับ ARM เวอร์ชัน8เนี่ยก็จะเป็น แบบเดียวกันสถาปัตยกรรมเดียวกันกับ CPU กับชิปเซต M1 M2 นะครับ M3 ของ Apple นะครับ ก็จะ สถาปัตยกรรมเดียวกันก็คือ ARM เวอร์ชัน8 นะครับ เนี่ยก็จะเป็นแบบเดียวกันกับเจ้าตัวนี้แหละ หรือว่าแบบเดียวกันกับเจ้าตัวนี้นะครับ แต่ว่า Raspberry Pi ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น ARM เวอร์ชัน7นะครับเนี่ยตัวนี้จะเป็นเวอร์ชันเก่ากว่าตัวนี้ด้วยซ้ำไป อันนี้จะเป็นเวอร์ชัน8 แล้วนะครับ อันนี้จะเป็น ARM เวอร์ชัน7นะครับ ในขณะที่เจ้าตัว Zero เนี่ยก็จะยิ่งเก่าลงไปอีก อันนี้เป็นเวอร์ชัน6 ด้วยซ้ำไปนะครับ เป็น ARM เวอร์ชัน6 เวอร์ชันเหล่านี้เนี่ยมันส่งผลต่อการพัฒนาซอฟต์แวร์อย่างมากนะครับ ว่าคุณพัฒนาซอฟต์แวร์ไปรันบนอะไรนะครับ สิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก็คือ architecture ของ CPU นั่นแหละว่าของ chipset นั่นแหละว่ามันเป็น architecture แบบไหนนะครับ มันก็จะส่งผลตรงนั้น ซึ่งบางทีเนี่ยเรา export เรา port ออกไป <coughs> แบบมันไม่ support หรือบาง library บาง dependency บางอย่างเนี่ยมันอาจจะไม่ support กับ architecture แบบนั้นเนี่ยมันก็ใช้งานแบบในนั้นไม่ได้นะครับ อย่างเช่น ผมยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเราจะใช้ Remote Secure Shell ของ Visual Studio Code นะครับ ที่จะรีโมทจากแล็ปท็อปของเราเข้ามาในนี้เนี่ย ในเวอร์ชัน7 กับเวอร์ชัน8เนี่ยมันใช้ได้นะครับ แต่ว่าเวอร์ชัน6เนี่ยมันใช้ไม่ได้ ดังนั้นคุณจะไม่สามารถใช้ extension Remote Secure Shell ที่อยู่ใน Visual Studio Code เพื่อที่จะ Secure Shell เข้ามาเพื่อที่จะ Remote Secure Shell เข้ามาในนี้ได้นะครับ มันทำไม่ได้ หรือบางอย่างเนี่ยในเวอร์ชัน7 มันไม่มี มันมีในเวอร์ชัน6 แบบนี้ก็มีนะครับ หรือที่ผมเจอปัญหาช่วงแรกๆเนี่ยที่ชิป M1 M2 ออกมาเนี่ย เราจะต้องใช้ตัวแปลงอะไรหลายๆอย่าง เช่นพวก Rosetta นะครับในช่วงแรกๆเนี่ย นั่นเป็นเพราะว่าบางอย่างที่ในเวอร์ชัน8 มันยังไม่มีนะครับ แต่ในเวอร์ชัน7 เนี่ยเขา build เขา compile มาให้มีใช้งานแล้ว มันก็จะใช้งานในการพัฒนาซอฟต์แวร์ได้สะดวกกว่าอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นเรื่องรายละเอียดของเบื้องลึกของการพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ โอเค ไม่เป็นไร เรื่องนั้นมันก็ค่อยว่ากัน จริงๆ คลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ให้คุณผู้ชมดูเฉยๆนะครับ ว่ามันคืออะไรแล้วก็มันน่าสนใจยังไงนะครับ นี่มันคือคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องนะครับ นี่ที่เราจะทำอะไรกับมันก็ได้ ส่วนใหญ่มันก็เหมาะที่จะเอาไปทำพวก home ทำเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับ เอาไปทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ก็จะดีนะครับ หรือจะเอาไปทำเป็นอะไรก็ได้แล้วแต่จินตนาการของเรานะครับ มันก็เหมือนเป็น Raspberry Pi Alternative นะครับ Raspberry Pi Alternative ก็คือทางเลือกนั่นเอง ถ้าเราไม่ใช้ Raspberry Pi เราจะมีอะไรใช้บ้างนะครับ นี่ก็คือ Orange Pi แบบนี้ก็น่าสนใจ บางอย่างมันก็ได้เปรียบบางอย่างก็ดีกว่านะครับ บางอย่างมันก็อาจจะสู้ Raspberry Pi ไม่ได้ ซึ่งเราก็จะต้องพิจารณาดีๆว่าไอ้สิ่งที่เราต้องการเนี่ย เจ้านี่มันมีไหม แล้วเจ้านี่มันมีไหม หรืออันไหนที่เจ้านี่มันดีกว่าเจ้า Raspberry Pi อันไหนที่ Raspberry Pi ดีกว่า Orange Pi อะไรประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมอาจจะต้องพิจารณาตัวแปรเหล่านั้น เวลาที่จะเลือกใช้พวก Single Board Computer สักตัวหนึ่ง ให้เหมาะกับงานนะครับ มันไม่ได้มีอะไรที่ดีที่สุดหรอก แต่ว่ามันมีแต่อะไรที่เหมาะที่สุดกับงานนั้นๆซะมากกว่านะครับ ไม่มีอะไรดีที่สุด มีแต่อะไรที่เหมาะที่สุด แค่นั้นเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่น้อยก็น้อยมากนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ EP หน้าสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับเจ้า OrangePi Zero 2 RAM 1 GB ตัวนี้นะครับ ก็เป็นอีก SBC อีกหนึ่งตัวที่ผมโปรดปรานมาก ๆ เลยนะครับ ชอบมาก ๆ เล็กมาก ๆ กินไฟน้อยมาก แต่ประสิทธิภาพอย่างดีครับคุณผู้ชม ดีมากนะครับ ลองไปหามาเล่นกันได้นะครับ เดี๋ยวว่างๆ เดี๋ยวจะปริ้นเคสมาใส่ให้น้องอยู่นะครับ โอ้เจ๋ง มันคือคอมพิวเตอร์นะครับคุณผู้ชม Single Board Computer คอมพิวเตอร์ที่อยู่ในบอร์ดเดียว แต่มันก็จะเหมาะกับคนที่ geek geek nerd nerd นะครับ ที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ที่ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ เอามาพัฒนาซอฟต์แวร์นะครับ เอามาทำเครื่องไม้เครื่องมือ เอามาทำอุปกรณ์ทำโปรเจกต์ทำโครงการต่างๆ จริงๆ ตัวนี้ก็ลง Linux ได้ พอลง Linux ได้เนี่ย เราก็ลงพวก tool ต่างๆ ได้ตามที่เราต้องการ ตามที่เราอยากจะใช้นะครับ โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ